โอเค สวัสดีค่ะวันนี้กันจะมารีวิวขนมที่ได้มาจาก แฟมิลี่มารท ห้างโรงแรมนะคะ แบบใกล้มาก เดินมาแค่เนี้ยถึงเลย
อืม
คือแบบมันมีขนมอันเนี้ย คือมันน่ากินนะคะ แล้วก็เป็นอันเนี้ยมันจะถ้าถ้าทุกคนเคยเห็นชีสแท่งในเซเว่น มันน่าจะเป็นอันนั้น แต่อันนี้มันเป็นแบบกระต่ายแดง หนูอยากกิน อันไหนก่อน
อืม ก็อยากกินชีสก็กินชีสสิ
ไอกินชีสก่อน เขาบอกว่าอร่อยมากนะ ของจีนอะของจีนอร่อย
อา ไม่ใช่กระเด้งแล้วก็หล่นอดกินนะแก
อุ้ยถ้ามันเด้งนั้นหนูหล่นอ่ะมีอุ้ยกระต่าย กระต่ายจริง
เฮ้ยทำไมมันเละอะ
กระต่าย กระต่ายไม่ปลอม อ่าโอเค โอเค โอเคอุ้ยกินได้
สตอเหรอ
ไม่
สตอสตอ
นม
นมสตออะเอ๊ย
นมเหรอ
นม นม กลิ่นนมอะ
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยกว่าที่ไทย
อืม ใช่ วันนั้นเราก็เคยกินที่นั่นแล้วไง ที่เราซื้อมาไอ้สตรอเบอร์รี่ชีสอะ
ก็อันนั้นมันมันไม่อร่อยอะ
ไม่ ๆ เหมือน เหมือนกันแล้วแหละแก
ไม่เหมือนอันนี้มันนมว่ะ รสชาติเหมือนนมอันนั้นเลย
อืม
แค่ดึงดัง
ไม่ชีสเลยอะ
ไม่ชีสอันไหนอร่อยกว่ากัน
ไม่ชีส
ถ้าถามมาว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน ไม่อร่อยทั้งคู่
อา ไม่ชีส จืดด้วย
แต่หนูชอบ หวาน
อืม
รสชาติเหมือนไอติมอันนั้นอะ
ไม่ชีสอะ
มันดึงดึง
อืม ใช่ ก็คือลูกอมกระต่ายนั่นแหละ แต่ว่าหวานน้อยกว่า
แค่อัด เป็นอันเนี้ย
อืม แล้วก็หวานน้อยกว่า อืม กินให้หมด
เดี๋ยวไอไปกินต่อ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อ่า
เอาไปให้เจ้ชิม
อ่าเดี๋ยวเก็บไว้ให้เจ๊
<chuckles>
อ่า
เอาไปให้เจ้ชิม
อ่า
อือ
อันนี้น่ารัก อันนี้มันพอกินได้มันเป็นป๊อกป๊อกกี้
อืม อืม อยากได้กล่องไม่ใช่อะไรหรอกที่ซื้อ อืม อืม อยากได้ของเล่น อยากรู้ว่าได้ของเล่นอะไร อือฮึ
มันก็น่ากินอยู่ มันเป็น มันดูน่ากินนะ
อืม อืม
หัวถ้าแพ็กเกจน่ารัก แต่หน้าตาไม่น่ากินนี่หนูก็ไม่เอานะ
อืม แกนี่มันบอยแบนด์เปล่าเนี่ย นี่มัน นี่มันบัสหรือเปล่า บอยแบนด์เหรอ?
ไม่ค่อยแน่ใจแต่แต่งตัวเหมือนมาก อันนี้ที่หนูบอกว่ามันจะได้อะไร มันได้ คืออะไรอะมาที่ข้างหนังสือ
แมกเนต ไม่ใช่เหรอน่ะ ดูก็รู้แล้วนะ
อ๋อ น่าจะแมกเนต
แค่เนี้ยเหรอ?
ไอไอกิน ไอชิมไง ไอจะกินขนม
อืม
ไอซื้อมาไม่ได้หวังของเล่นเนี่ย
อา
เขาบอกเป็นมินิด้วยนะคะทุกคน
ๆ อืม อืม อืม
อ่า อ่า
มันก็คือป๊อกกี้นั่นแหละค่ะ เฮ้ย
อะไรแค่เนี้ย
มันก็มันก็จะจิ๋วเกินไปนะอา
อันแค่เนี้ย แต่มีหลายชิ้น แต่มีหลายชิ้น
อืม อืม
ป๊อกกี้สตรอเบอรี่ที่มีอะไรให้เคี้ยวๆหน่อย
อืม อืม
แต่ป๊อกกี้เนี่ยเหมือนไอ้นั่นน่ะเหมือนไอ้จุ่มๆอ่ะของไทยอ่ะ
อ๋อ อา
อันเนี้ยมันช็อกโกแลตนั้นเลย
อืมอืม
อ่ะใช่ไหม
อืม
อ่ะ
พอแล้ว ไม่กินนะ กินข้าว พอ พอ ไม่กินแล้ว
อร่อย
อืม
ถ้าเทียบสองอันนี้อะไรอร่อยกว่ากัน
อืม ซินนามอน
เนื้อมันอร่อยกว่า
อืม อืมไป
อันมันเปรี้ยวๆไง
อืม
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ